สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกพีช Channel นะคะ ขณะนี้เวลาตี 4:30นะคะ พิชมาที่วัดศพสอย พิชยังอยู่ในงานปอยส่างลองวันที่ 2 เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นการปลงผมของส่างลองไปแล้ว วันนี้ก็จะเป็นการแต่งหน้าแล้วก็แต่งองค์ทรงเครื่องของส่างลองค่ะ ซึ่งการแต่งหน้าของส่างลองเนี่ยเขาต้องแต่งกันที่วัดนะคะ เวลาเช้ามืดไปเดี๋ยวพี่จะพาไปดูบนวัดนะคะ ว่าเขาแต่งหน้าส่างลองนั้นเขาแต่งกันยังไง จะมีการแต่งแต้มบนใบหน้าด้วยธนาคารสวยงามมากๆ เพราะว่าต้องใช้คนที่มีฝีมือในการแต่งหน้าส่างลอง และวันนี้ก็จะมีการบรรเลงดนตรีไทยใหญ่บนวัดด้วยค่ะไปตามพี่ไปดูบนวัดกันเลยดีกว่าค่ะ
มาด้วยบรรยากาศฝนตกนะคะ พี่นี่มากับฝนจริงๆเลยอะไปที่ไหนก็ฝนตกนะคะ ไม่เข้าใจ โอเคนะคะ เดี๋ยวพี่จะต้องเดินขึ้นไปบนวัดก่อนละกันเนาะน่าจะเดินไปทางนี้แหละ อันนี้ก็เป็นบริเวณเต็นท์ที่เขาจัดไว้เพื่อต้อนรับแขกนะคะ นี่น่าจะเป็นสายสิญจน์ที่เอาไว้เรียกขวัญเนาะ เวลาที่เขาเรียกขวัญอะเดี๋ยวเราไปดูส่างลองกันดีกว่าว่าเขาแต่งหน้าแบบสไตล์ไทยใหญ่นั้นเป็นยังไงนะคะ ตามพี่มาเลยค่ะ หนาวมากเลยไม่กล้าถอดเสื้อเลยนะฝนตก ค่ะตอนนี้พี่ก็มาถึงบนวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาแต่งหน้าส่างลองนะเขาแต่งกันยังไงนะคะ คือนี่ก็จะเป็นการแต่งแบบชาวไทยใหญ่นะคะ เขาจะแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วก็จะมีการแต่งหน้าด้วยธนาคารอย่างที่พี่บอกคือ มันดูแบบแปลกดีนะคะ แล้วก็วันนี้คือลงทุนตื่นเช้ามาก เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า มีการบรรเลงดนตรีไทยใหญ่ด้วยปะ
สำหรับประเพณีปอยส่างลองนั้น โดยรวมแล้วหมายถึงการบวชเณร โดยเลียนแบบพระพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าตอนเป็นเจ้าชายสิทธัตถะก่อนออกพระบวช ดังนั้นการกระทำทุกอย่างในช่วงที่เป็นส่างลองก็จะต้องเสมือนว่าเป็นการปฏิบัติต่อกษัตริย์ ตั้งแต่การแต่งกายที่แต่งตามกษัตริย์แบบพม่าโบราณ การนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อที่มีชายเสื้องอนปักดิ้นไหม ประดับด้วยเพชรนิลจินดา ทั้งสร้อย กำไล แหวน ส่วนศีรษะสวมชฎายอดแหลม หรือโพกด้วยผ้าแพรและประดับด้วยดอกไม้ค่ะ นี่ก็เป็นการแต่งตัวของส่างลองในวันนี้นะคะ แต่งหน้าแต่งตาสวยสดงดงามมากๆ ดูการแต่งองค์ทรงเครื่องของส่างลองนะคะ ก็จะเป็นการแต่งเลียนแบบกษัตริย์พม่าในสมัยโบราณนั่นเองค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการแต่งหน้าด้วยธนาคารนะคะ ที่พีทบอกเป็นทางต้นคลิปแล้วว่าจะมีการแต่งหน้าแบบการใช้ธนาคารของชาวไทยใหญ่คือแต้มเป็นลวดลายบนใบหน้าให้ดูสวยงามและเต็มยศแบบนี้ค่ะ ผ่านไป 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ ส่างลองแต่ละองค์ก็แต่งองค์ทรงเครื่องเสร็จเรียบร้อยเกือบจะ 100% แล้วค่ะ เดี๋ยวพี่ก็จะพาดูบรรยากาศบนวัดก่อนที่เขาจะแห่ส่างลองไปขอขมาเจ้าเมืองณวัดบ้านศพสอยค่ะ
ค่ะ หลังจากที่ไปดูการแต่งหน้าประมาณตอนตี 4นะคะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มถึง ตอนเช้าแล้วเขาจะมีอีกทีตอนเช้าก็คือเขาจะมีการแห่แล้วก็มีบูธการจัดงานต่างๆของวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งวันนี้พี่ก็มาในนามของสำนักงานวัฒนธรรมต้องมาไลฟ์สดแต่ละบูธนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูแต่ละบูธว่ามีอะไรบ้างก็จะมีประยมนะคะ เกี่ยวกับน้ำมันงาของทางบ้านศพสอย แล้วก็จะมีการตอกลายแบบชาวไทยใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีอะไรนะข้าวปุ๊กนะคะข้าวปุ๊กนี่คือเป็นขนมของชาวไทยใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปดู และก็จะมีซุ้มของป้าเรนูนะคะ อย่างที่บอกคือเป็นชุดกะเหรี่ยงแดงนะคะ และก็ของป้าพานะคะรถมา <laughs> เดี๋ยวขอแอบก่อน ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่จะพาไปดูซุ้มด้านในนะคะ ซึ่งสำนักงานวัฒนธรรมเนี่ยเขาจัดบูธไว้ด้านในนะคะ จะมีประมาณ 5-6 บูธก็จะเป็นสินค้า ของทางแม่ฮ่องสอนหมดเลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะไลฟ์สดถ้าพี่อยากดูก็ไปดูในเพจได้ของลูกพีช Channel นะคะ ตอนนี้อยู่ที่พระธาตุอันนี้คือพระธาตุของ บ้านสบสอยนะคะ เป็นพระธาตุที่ เขาเรียกว่าพ่อของแม่พีชนะคะ เป็นคนสร้างไว้นะคะ คือพ่อเฒ่าเขาเรียกว่าพ่อเฒ่านั่นเองเนาะพ่อเฒ่าก็คือ เขาเรียกถ้าฝั่งแม่ก็ตาอะเออใช่ละตานะคะ ตาเป็นคนสร้างไว้ คือสร้างไว้ก่อนที่แกจะเสียนะคะเขาก็มีทั้งอะไรนะศาลาจำศีลข้างหลังแล้วก็พระธาตุนะคะ คือถวายให้กับวัดนะคะ มาอยู่ที่หน้าพระธาตุพอดีเลย เมื่อตอนเด็กๆพีชก็มาเล่นบ่อยนะที่เนี่ย <laughs> มาเล่นกับ พี่ๆน้องๆนะคะมาเล่นไม่รู้นะว่าเป็นของตาสร้างไว้นะคะเพิ่งรู้นะคะ ว่าตาเป็นคนสร้างพระธาตุถวายกับวัดเนาะก็ถือว่าได้บุญทั้งครอบครัวทั้งลูกทั้งหลานนะคะอ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวสักพักนึงก็เดี๋ยวดูก่อนว่าแถววัดเนี่ยเขาทำอะไรกันเขาจะแห่ส่างลองไปที่ไหนนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูบรรยากาศภายในวัดก่อนว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ อย่างที่บอกคือเป็นบูธเนาะ เดี๋ยวไป search ดูถ้าใครอยากดูเต็มๆก็สามารถไปดูในไลฟ์สดในช่องลูกพีช Channel นะคะ ทุกคนแต่งตัวชุดไทยใหญ่สวยมากเลยนะบางคนก็ใส่ชุดกะเหรี่ยงนะคะ วันนี้
เป็นเมืองสีเมืองอันเมืองกลางตั้งในยอกาสีในผู้ว่ากาตีหาเลี้ยงจ้องน้องอันเขาในผู้ว่ามาเมืองนอกเมืองต่างเมืองไอ้เมืองลาในนอกเดียวใช้เลือดใช้ใจอย่างก็เป็นน้องค่ะที่ตั้งสาลาย
อ๋อใส่แบบนี้จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ อ๋อ แบบนี้นะคะที่เพิ่งรู้ว่า สวย แม่ค้าที่มีคุณมากนะคะ
ใจให้เขายองย่อปีมาลมรับแต่เขากันเยอะนะค่ะเนาะก็เหมือนจะตอบเป็นไม่ได้
อันนี้คือปั้น อันนี้คือ ให้ชิมใช่ไหมคะ
ชิมเลยชิมเลย
ชิมเลยนะคะ
แล้วมันจะกรอบตอนนี้มันยังไม่กรอบไง
ขออนุญาตถอดแมสนะคะ
เดี๋ยวมันจะกรอบนะ
ร้อนเลย
ชิมไหมลูก
ชิมมาถึงหน้าร้าน หอมมาก มันหอมแบบหอมน้ำอ้อย
ชิมไหม เดี๋ยวสัก ครู่มันจะกรอบ
สักครู่มันจะกรอบ อร่อย คือรู้เลยว่าถั่วใหม่มาก ถั่วอร่อยมาก ชิมกันหน้าร้านเดี๋ยวไม่เชื่อนะคะ เดี๋ยวไม่เชื่อว่าอร่อยจริง คือพี่เนี่ยชิมขนมป้าเรนูหลายรอบแล้ว ทุกครั้งที่ไปถ่ายคลิปก็ป้าเรนูให้มาชิมตลอดเลย คือถั่วเขาจะใหม่จริงๆนะคะ แล้วก็ป้าเรนูเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าโรงงานขนาดย่อย
ในพิธีกรรมในวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอขบวนการแห่ครัวหลู่และก็แห่ส่างลองสนุกสนานของชาวไทยใหญ่ในวันพรุ่งนี้ รอติดตามชมคลิปในช่องลูกพีช Channel ได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อน ใหม่สูงค่ะอ้อ